ดามนะ เข้ามาเลย เจ้า
เอ้ย ปีนคือผาแทนนะ
เออ ใจร้อน เท้าไปก่อนหมู่บ่ปีน
ของมึงว่านะ
เออ ลูก
แล้วของบ่าวหมีบ่
ขึ้นเร็ว
ของเจ้านี่ปีน อันนี้ของบ่าวหมี
เอาของหมีอันที่สามนะคะ
ของปีนจีหีดนี่แล้ว อันนี้ของบักจ้อย
ปีนหน่อยนะ
จ้า
มีไก่ค่อยเดี๋ยวนี้
เออ
ใจเย็นใจยางให้น้องหมีมึงอ่ะ ไม่คือเห็นมึงสักเม็ดเลย ใจเย็นใจยาง
ผู้ใดดับ
ของข้อย
เอา
ไม่ได้ เออ มันมีของดี
โอ้ นั่นแหละ เราเว้นผูกยาว
อย่าเก่งเด้อวันนี้ฮะ
โอ้ อย่าเก่งเด้อ
ไปเนาะบ้านนี้
ได้ กับรักของยักษ์กับโตแล้วของตาผู้ให้ของไต
บักพุกบ่ อ้าว บักพุกบ่
เราผูกนี่แหละ อยากได้เว้นผูกหลายผูก
ได้พอแล้วได้
ขายนาเด้อย่าเอ้ย ขายนาเด้อ บ่ได้ทองเด้อมื้อนี้นะ
ตัวนี้แหงได้หมด
ได้แล้วมันยาว
ไก่ปลาปี
โอ้ย วันนี้มืดนี้
เจ้าบ่ได้ผูก
อีบ้าใส่บ่ฮาน อีบ้าใส่กับอีปีนก็หลายเหลเดี๋ยว
เอาของไผอะนะ
ปีน ปีนบ่ได้ผูกแขนเจ้าค่ะ มันน้อย
เมิดละเบิ่ง
หมดแล้ว ของข้อยอันที่สี่
ได้ผูกแขนเจ๊ปีน
ของข้อยอันที่สี่เด้อ
ของไผเมิดนะ ของไผนะ